นะหอผ้าหอไปไหนนั่น ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะอุ้ยกว่าจะได้ลงคลิปเนาะทุกคนค่ะเบลก็วุ่นวายสายหนังแห้งค่ะ ลูกชายไม่สบายเนาะทุกคนค่ะตั้งแต่วันนั้นที่เบลลงคลิปไปให้ทุกคนดูเพราะว่าฝนมันตกใช่ไหมแล้วคราวนี้พี่อดินก็ไปติดหวัดมาจากโรงเรียนด้วยเพราะที่โรงเรียนเขาเป็นอีสุกอีใสกัน แล้วก็จะมีเป็นหวัดหน้าร้อนเนี่ยหน้าร้อนค่อนข้างที่จะมีเชื้อโรคเยอะอุณหภูมิมันร้อน มันทำให้ร่างกายแปรปรวนเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวร้อนเนาะทุกคนมันก็เลยทำให้เด็กๆไม่สบายกันเยอะ แล้วพี่อดินก็ไปรับเชื้อมาจากที่โรงเรียนด้วยน้องอนาน่ะเป็นก่อนแล้วนะทุกคนจำได้ไหมตั้งแต่ก่อนที่เบลจะเริ่มขายของที่อยู่หน้าบ้านอนาก็เป็นแล้วแต่ว่าไม่ได้เป็นมากขนาดนั้นเนาะทุกคนค่ะ แต่ว่าพี่อดินก็คือแบบว่าวันที่ว่าเบลขายของก็วันนี้แหละทุกคนเบลขายของอันนี้เบลคลิปนี้เบลบันทึกไว้ตั้งแต่วันศุกร์เนาะ เบลขายของตอนกลางวันเพราะว่าวันพฤหัสเบลไปรับลูกกลับมาเบลก็ให้ลูกกินยา แล้วตอนกลางคืนเบลก็เช็ดตัวให้ลูก แล้วก็ให้เขากินยาทุกๆ4ชั่วโมงนะคะ กินยาลดไข้ทุกๆ4ชั่วโมง แต่ไข้มันก็ขึ้นขึ้นลงลงนะทุกคนตอนกลางคืนอย่างเงี้ยเบลเข้าใจได้ขึ้นขึ้นลงลงเนาะมันก็ธรรมดาเดี๋ยวมันก็หายไปใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ยก็คือเป็นมา2วันแล้วไข้ก็ขึ้นขึ้นลงลงเนาะเบลก็ขายของไปเรื่อยๆจนมืดนะทุกคนลูกก็เช็ดตัวไข้ขึ้นขึ้นลงลงก็ดีขึ้น ก็หน้าตาดูสดชื่นขึ้นใช่ไหมแต่พอตกกลางคืน เบลปิดร้านประมาณทุ่มหนึ่งนี่แหละค่ะแต่จากที่เบลขายของตั้งแต่ตอนเที่ยงเนาะเบลก็ปิดร้านประมาณทุ่มหนึ่งเก็บของเรียบร้อยเสร็จปุ๊บนะทุกคนค่ะ พอกำลังเก็บของเข้าไป ใส่รถซาเล้งก็ขี่รถเข้าไป แล้วพี่อดินอ่ะเขากินข้าวแล้วนะทุกคนเบลก็ทำไข่เจียวอะไรให้กินเพราะว่าเขาบอกว่าเขาอยากกินข้าวไข่เจียวเบลก็เลยทำให้กิน เขาก็เลยแบบว่าอ้วกออกมาหมดเลยทุกคนอ้วกออกมาหมดแบบบอกเบลว่าแม่หนูอยากจะอ้วกก็แบบอ้วกออกมาหมด แล้วก็ตัวร้อนขึ้นมากเลยทุกคนแบบอ้วกด้วยไข้ไม่ลดด้วย2วันแล้วที่แบบว่าเนี่ยเบลก็เลยแบบไม่นิ่งนอนใจแล้วทุกคนเพราะว่าเรารู้สึกว่ายาที่ลูกกินไปมันไม่ตรงกับเชื้อโรคที่ลูกได้รับมาแน่นอนเลยเบลก็เลยให้ลูกไปหาหมอเบลก็เลยไปยืมรถมอเตอร์ไซค์ที่บ้านพี่เตยในใจนะคิดว่าเดี๋ยวจะเอาอนาไปฝากไว้กับพี่เตยเพราะว่าเบลจะขับมอเตอร์ไซค์ ไปแล้วก็รีบกลับมาคิดว่าอย่างนี้ในใจเราก็คิดว่าอย่างนี้แต่ว่าพอไปถึงโรงพยาบาลนะพี่อดินวัดไข้ได้ประมาณ39ทุกคนค่ะแล้วคุณหมอก็เลยบอกว่าอ่ะแล้วคุณหมอจะให้แอดมิดนะเพราะว่าไข้สูงมากใจเต้นแรงมากแล้วคราวนี้ก็คือแบบว่า เขาก็ย้านเป็นไข้เลือดออกนะคะ ทุกคนขาเด็กทุกคนที่ไปก็คือได้เอาเลือดไปตรวจนะคะ ทุกคนเอาเลือดไปตรวจ แล้วก็หาเชื้อว่ามันเป็นเชื้ออะไรที่อยู่ในตัว แล้วเขาก็ให้ยาฆ่าเชื้อเลยเป็นอันดับแรกนะทุกคนให้ยาฆ่าเชื้อเป็นอันดับแรก แล้วก็ให้น้ำเกลือนะทุกคน แล้วก็ให้กินยาลดไข้เลย คุณหมอก็ให้ยาที่ว่าเขาจะต้องการ แล้วคุณหมอให้น้องอดินอ้าปากดูว่าเป็นอะไร แล้วคอข้างในพี่อดินแดงมากเลยทุกคน เบลก็ว่าทำไมลูกไม่ค่อยกินข้าว แบบเหมือนไม่อยากกินข้าว เราทำอะไรให้กิน อันที่เคยชอบก็ไม่อยากกิน ไม่อยากกินอะไรเลย กินก็กินได้นิดเดียวมันเจ็บคอเนาะทุกคน คอมันก็แดง เบลก็เอายาละลายเสมหะให้กิน ยาลดไข้ให้กินนะทุกคน มันก็ไม่ตรงเนาะ คือเชื้อมันอาจจะแรงนั่นแหละ ก็เลยต้องได้รับยาฆ่าเชื้อก็ไปหาคุณหมอนั่นแหละเมื่อวาน แต่โรงพยาบาลที่เบลไปก็จะเป็นโรงพยาบาล ประจำอำเภอนะคะทุกคน ก็คือฟรีทุกอย่าง แล้วก็ยาเยอะคุณหมอเตียงนอนอะไรเงี้ย ก็คือฟรีหมด ที่เบลพูดเรื่องประกันไปทุกคนคะ สาธุเด้อเบลจะไม่พูดอีกแล้วเรื่องนี้ เบลจะว่าเบาอีกแล้ว เบาขึ้นว่าอวดดีซะเหลือเกินนะเบลเนี่ย เบลนะว่าให้ตัวเองนะทุกคน เบลนะอวดดีซะเหลือเกินว่าแบบเราจ่ายประกันไปลูกเราไม่ป่วยเลย บอกว่าในพ่อ3 มื้อทุกคนขาเว้นกรรมมีจริงลูกข่อยป่วยอีหลี สาธุเด้อเบลขออภัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอย่าได้มาจองเวรเบลอีกเลยกับลูกๆเบลอีกเลย สาธุค่ะ ลูกเบลก็หายแล้วแหละทุกคนก็ไปหาหมอเนาะ แล้ววันที่เบลไปหาหมอนะทุกคนเชื่อไหม เบลก็ว่าเบลจ่ายค่าประกันอะไรมาแล้วใช่ไหม เบลว่าเบลจะว่า ก็ในใจก็แบบว่าเราก็จ่ายค่าประกันแล้วลูกก็ได้นอนโรงพยาบาลจริงๆนะทุกคน แบบเราไปดูห้องพิเศษนะ ห้องพิเศษคืนละ500นะทุกคนที่โรงพยาบาลที่อยู่ในอำเภอนี่แหละ แต่ว่ารู้บ่ ปากคิวเต็มเต็มแบบแน่นเอียกต่อไว้ประมาณ 4-5 คิว สรุปเรานอนประมาณ2คืน ถ่ายอยู่2คืนห้องพิเศษบ่ว่างจักคืน <laughs> บาปอีหลีเบลนี่ปากไม่ดีเห็นไหม ก็เลยเป็นบาปเป็นกรรมต่อเราเลย แต่ถามว่าห้องธรรมดาก็อยู่ได้ไหมก็อยู่ได้แหละสำหรับเด็กที่ป่วยนะทุกคนแอร์อะไรมันก็เปิดได้แต่ มันก็ไม่ได้มากหรอกเนาะเขาก็เปิดพัดลมเอา แล้วก็เขาก็ต้องเช็ดตัวอยู่ตลอดเวลาเนาะ พอได้น้ำเกลือ พอได้ยาฆ่าเชื้อ ยาตรงตามเชื้อที่ว่ามันอยู่ในร่างกายมันจะหายเร็วนี่แหละ ถ้าแบบว่าการปฐมพยาบาลของเบลที่เบลทำให้ลูกเบื้องต้นแล้วยังไม่หายแล้วมีอาการอ้วกออกมาด้วยนะทุกคน เบลก็แทบบ่นิ่งนอนใจเลย แล้วลูกอ้วกประมาณ2รอบ กินอีหยังลงไปก็อ้วกออกเบิด แล้วเหมือนร่างกายขาดน้ำมาทุกคน แล้วแบบมือแบบหน้าตาดูเศร้าๆหมดแรง มีแต่อยากนอนอย่างเดียว มันก็เลยเป็นแบบว่า ตัวเราเองเนี่ยเราไม่มีความรู้หรอกทุกคนยังไงก็ให้หมอดูสักหน่อยนะให้หมอดูสักหน่อยเพราะว่าตอนนั้นมันก็เป็นตอนกลางคืนด้วยแล้วก็พาลูกขับรถไปเลยทุ่มหนึ่งจากบ้านไปถึงอำเภอไปถึงตัวอำเภอถ้าขับมอเตอร์ไซค์มันแป๊บเดียว30นาทีก็ฮอดนะทุกคนแต่ว่าถ้าขับซาเล้งที่เบลไม่เอาซาเล้งไปก็คือมันชั่วสิฮอดมันไกลเกือบ40นาทีเนาะเบลก็กลัวว่าพี่อดินจะไข้ขึ้นก่อนก็เลยเอามอเตอร์ไซค์พี่เตยไปสรุปเอามอเตอร์ไซค์พี่เตยไปไม่ได้กลับมาเบลก็โทรหาพี่เตยว่าให้พาน้องอนาไปนอนเถอะเพราะเบลอาบน้ำให้อนาเรียบร้อยเนาะก็ไปส่งได้ไว้บ้านพี่เตยกลางคืนน้องอนาก็นอนอยู่กับป้าเตยนะคะนอนอยู่กับป้าเตยกับหลานเบลเนาะทุกคนแล้วกลับมาทุกคนเอ้ยพี่อดินไปแพร่เสื้อให้หลานชายเบลหลานชายเบลก็ติดเหมือนกันอ้วกเหมือนกันทุกคนค่ะแต่น้องอยู่ป.3 แล้วทุกคนเขาก็โตกว่าเนาะก็รู้สึกว่าก็บ่ได้ แพ้คักซ้ำอดินนะคะน้องอดินเนี่ยแบบอู้ทรมานหลายแต่ว่าหลานชายเบลก็อ้วกเหมือนกันทุกคนอาการเดียวกันเป๊ะเลยก็ไปหาคุณหมอเหมือนกันนะคะก็ได้ยาฆ่าเชื้อมาคือกันแล้วก็กินยาพี่อดินก็กลับมาที่บ้านเมื่อวานนี้เบลกลับมาตั้งแต่ประมาณบ่ายเนาะคุณหมอก็ มาเกือบ10โมงเกือบเที่ยงเลยนะทุกคนคุณหมอกว่าจะตรวจคนอื่นเสร็จเนาะไปห้องฉุกเฉินแล้วก็มาที่ตึกผู้หญิงตึกผู้ชายมีหมออยู่คนเดียวเพราะว่าวันนั้นมันเป็นวันอาทิตย์ใช่ไหมวันที่เบลกลับมาบ้านนั่นแหละก็กลัวหมอสิมากะเกือบบ่ายเบลค่อยได้กลับพาลูกกลับมาบ้านกะเขาบอกว่าให้กลับบ้านได้เขาก็สั่งยาฆ่าเชื้อให้แล้วก็ให้กินยาฆ่าเชื้อให้มันเบิดประมาณ5วันเช้าเย็นนั่นแหละทุกคนเบลก็ให้ลูกกินกลับมาที่บ้านกลับมาก็มารีบมาหาอานาเบลก็แวะไปที่โลตัสไปซื้อผลไม้รากไม้ไปซื้อ วัตถุดิบที่เราจะไปทำซุปให้ลูกกินนะช่วงแบบว่าเขาป่วยก็ต้องดูแลกันไปสั่งห้ามเลยบ่ให้กินขนมบ่ให้กินของหวานห้ามเลยพี่ดินก็ ลาโรงเรียนแล้วทุกคนเพราะว่าสอบเสร็จแล้วเบลก็ทักไปบอกคุณครูในไลน์กลุ่มเลยว่า ไม่ให้น้องอดินไปโรงเรียนแล้วเพราะว่าไปโรงพยาบาลเพิ่งมาเนาะคุณหมอให้อยู่บ้านเพราะว่าเบลให้เงินน้องอดินไปโรงเรียนทุกครั้งเวลาที่ไปโรงเรียนแล้วเราไม่รู้หรอกทุกคนว่าเขาไปซื้ออะไรกินบ้างเนาะพอเราถามว่าหนูกิน น้ำแข็งหรือเปล่าได้กินน้ำอัดลมกับเพื่อนหรือเปล่าเขาก็จะบอกว่าไม่เพราะว่าเขากลัวโดนว่าโดนกลัวโดนเราบ่นก็เลยบ่ได้บอกเฮาว่ากินอีหยังมาแน่แต่ว่าคอนี่ก็คือแดงก่ำเลยทุกคนนั่นแหละก็ตามนั้นก็คือไปโรงเรียนก็จักไปกินอีหยังแน่ทั้งได้เชื้อกันมาด้วยเห็นไหมนั่งอยู่ใกล้ๆกันเฉยๆมันก็ติดกันแต่อนาน่ะก็คือเป็นมาตั้งแต่รอบแรกแล้วทุกคนเป็นมาตั้งแต่ก่อนอ้ายแล้วแต่ไม่ได้ถึงขนาดต้องไปโรงพยาบาลเพราะน้องอนาน่ะไม่อ้วกน้องอนาแค่ตัวร้อนเบลก็จับเช็ดตัวกินยา เนาะมันก็หายแต่ร่างกายของเด็กแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันอีกนะทุกคน คนนึงคนนึงสู้ได้ คนนึงแบบว่าภูมิไม่ตก คนนึงสู้ไม่ได้ มันก็จะเป็นแบบนี้เบลก็จะดูประเมินเบื้องต้นว่าเป็นสมควรที่จะไปหาหมอบ่ถ้าบ่อ้วกเบลก็บ่เป็นหยังแต่ว่าถ้าอ้วกเนี่ยคืออาการมันเริ่มไม่ค่อยดีแล้วต้องไปแล้วจริงๆนะทุกคนเบลนิ่งนอนใจบ่ได้เราคิดภาพวันที่แบบว่าลูก ชักนะน้องอนาชักโอ้ยเบลเนี่ยแทบจะแบบเป็นลมลงตรงนั้นเลยเบลทำอะไรไม่ถูกเลยทุกคนนี่ขนาดป่วยนิดๆหน่อยๆนี่มือสั่นไปเบิดแล้วเด้อเบลเก็บของลูกชิ้นที่เบลเอามาวางไว้ทุกคนเน่าเบิดเลยเบลบ่ได้เอาใส่ตู้เย็นเลยนะทุกคนแต่ว่าวันที่เบลขายของอ่ะเบลก็ถือว่าขายได้นะทุกคนขายได้ทั้งไข่ม้วนทั้ง ทอดลูกชิ้นทั้งขนมหน้าบ้านก็คือขายได้ทุกอย่างเลยแล้วลูกชิ้นที่เบลเสียบไปอย่างละ10ไม้เนาะก็เหลืออยู่ประมาณ มันก็ไม่เยอะทุกคนเหลืออยู่ประมาณนิดนึงเอาปูอัดไปเสียบเพิ่มก็หมดเอาไส้กรอกไปเสียบเพิ่มก็หมด ไข่เอาออกไปประมาณ30ก็เหลือมาครึ่งนึงก็ถือว่าขายได้นะทุกคนมันก็ขายได้อีหลีแล้วมื้อนั้นก็ได้ก็ขายของเนาะแล้วก็เดินเดินดูอาดินด้วยก็มาป้อนยาลูกตามเวลาตั้งนาฬิกาไว้กินข้าวอีหยังปกติเขาก็นอนพักอยู่ในห้องนั่นแหละแต่ว่าพอตอนเย็นๆพอเราปิดร้านปุ๊บก็แสดงอาการให้เราเห็นเขาก็เลยไปหาหมอเท่านั้นล่ะแต่น้องอนาเบลไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นเชื้อเดียวกันไหมเพราะรอบแรกอนาก็เป็นแล้วไม่รู้ว่าจะเป็นอีกไหมอันนี้ยังไม่แน่ใจนะคะเราก็ดูอาการไปก่อนถามว่าติดกันไหมทุกคนมันแบบว่ามันอันนี้ไม่ได้มันหลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะเราอยู่บ้านเดียวกันทุกคนมันก็ต้องแบบว่าติดเนี่ยแต่ขนาดร้านเบลวิ่งมาเล่นตอนเฉพาะตอนเลิกเรียนนะมาเล่นนำกันอยู่บ้านเนี่ยเนี่ยแค่นั้นยังติดเลยทุกคนซ้ำนั้นก็ยังติดเนาะแต่เทียบเท่ากับอนาอยู่ด้วยกันตลอดเวลามันมีหรือจะรอดแต่น้องอนาก็เคยเป็นไข้มาก่อนแล้วรอบนึงเบลคิดว่าน่าจะไม่เป็นหรอกทุกคนเพราะว่าถ้าเป็นก็คงจะติดกันไปแล้วแหละเพราะว่าเชื้อมันก็ไม่เกิน 7-8 วันหรอกพี่อดินก็เป็นมา เท่าไหร่แล้วไปโรงเรียนแล้วก็ก่อนที่จะไปหาหมอเนาะตั้งแต่วันพุธพฤหัส ศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยมันก็หลายมื้อแล้วเด้น้องอนาก็รู้สึกว่าเบลกลับมาก็อยู่นำป้าก็บ่เป็นหยังกินข้าวกินหยังได้ปกตินะคะทุกคนนี่แหละทุกคนทอดไข่ที่เบลทำให้ลูกกินก็คือเราก็เจียวไข่เบลก็มานั่งเฝ้าหน้าร้านเนาะเบลหุงข้าวไว้เรียบร้อยแล้วก็เอาไข่ออกมาเจียวให้ลูกนะคะนี่ก็คือเฮ็ดทอดไข่สู่ลูกกินนะทุกคนเราก็เฮ็ดทอดไข่อันนี้ทำให้ตัวเองของนาได้แล้วอยากทำไข่ข้นแต่มันก็บ่เป็นไข่ข้นตามที่เราต้องการดอกทอดไปทอดมาเป็นไข่เจียวซะงั้นทุกคนโอ้ยเนาะขนาดทอดไข่ยังไม่ผ่านเลยทุกคนค่ะเบลจะไปทำกับข้าวได้ยังไงเนาะทีนี้นะตอนแรกว่าอยู่ที่นู่นเนาะกินอีหยังก็แซ่บเฮ็ดอีหยังก็อร่อยไปเบิดที่ไหนได้ คือเราอยู่ที่โน่นน่ะความรู้สึกกับอยู่ที่นี่มันต่างกัน อยู่พุ่นมันสิรู้สึกโหยหาวัตถุดิบมันหายาก มันก็สิโหยหาอาหารไทย มันก็เลยกินอะไรทำอะไรก็เลยดูอร่อยไปหมดเนาะ แต่พอเรามาอยู่ที่เนี่ยกับข้าวมันหลากหลาย ทุกคนอะไรมันก็หาได้ง่ายเนาะเวลาทำอะไรอย่างเงี้ย มันก็บ่ค่อยแซ่บคือจั่งเฮาไปซื้อเอาดอก <laughs> มันคนละ feel นะทุกคนมันคนละ feeling กันเลย น้องอนานี่ติดเบลมากๆเลยนะทุกคนเวลาเบลนั่งอยู่ตรงไหนทำอะไรเนี่ยพอเขาเล่นอยู่กับพี่เขาได้แป๊บหนึ่งเนี่ยเขาจะมองหาเราแล้วก็ เรียกหาแล้วก็จะเดินตามมานั่งอยู่ข้างๆนะเบลก็เลยต้องเอาเสื่อมาปูเอาหมอนมาปูให้นอนเล่นอยู่กับเบลเนาะอยู่ใกล้ๆกัน ส่วนพี่อดินเขาก็จะชอบเล่นอยู่ในบ้าน ทุกคนเขาก็จะบ่ค่อยอันนี้กับเฮาปานใดนะคะ พอถึงเวลาแบบว่าเขาอยากได้อะไรหรือเขาต้องการอะไรเป็นพิเศษเขาถึงจะวิ่งออกมา แต่ถ้าอันไหนที่มันธรรมดาเขาก็จะไม่วิ่งเขาก็จะเล่น บางทีมีหลานมีอะไรมาเล่นด้วยก็จะเล่นพากันเล่นอยู่ในบ้าน จะไม่ค่อยติดเบลสักเท่าไหร่ แต่เฉพาะตอนนอนหรือไปไหนมาไหนก็ต้องอยู่กับแม่ ยิ่งเวลาป่วยก็อ้อนนะทุกคน เบลอะอยู่ที่โรงพยาบาลใช่ไหมแล้วคราวเนี้ยพอเบลไปตอนกลางคืนเบลก็ไม่ได้อาบน้ำไม่ได้ล้างหน้าอะไรเลยเนาะพี่เตยก็บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะให้ป้าน่ะไปเปลี่ยนไปดูแลน้องอนาอันน้องอดินแทน แล้วเบลกลับมาอาบน้ำที่บ้านเนาะป้าเบลก็ออกไปช่วงบ่ายๆทุกคน พอเบลจะไปพี่อดินก็ร้องไห้ตามว่าแม่จะกลับมาไหมแม่จะนี่ไหมเบลก็พูดนะทุกคนอดินอยู่กับป้าอยู่กับยายก่อนเดี๋ยวแม่จะไปอาบน้ำแล้วค่อยกลับมาเขาก็ร้องไห้ตามโอ้ยแต่ละคนนะคะ เบลอ่ะไม่ได้ไปเจออนนาเลยนะพี่เตยบอกว่าน้องอนานะโอเคแล้วพอไม่เจอแม่เขาก็อยู่ได้นะทุกคนเขาก็บ่ได้หนายากปานใดก็มีร้องไห้บ้างวันแรกนะวันแรกละเมอแล้วก็ร้องไห้หาแม่บ้าง แต่ว่าพี่เตยแกก็แบบโอ้โอเอากอดกอดแล้วก็นอนไปด้วยกันไหมแต่ว่าวันที่สองพี่เตยบอกว่าไม่ยากเลยก็คือถึงเวลาแบบ 3-4 ทุ่มก็นอนนอนยันยาวถึงเช้าตื่นสายด้วยพี่เตยบอก ก็เบลก็โทรมาหาตอนเช้า น้องอนาก็กินข้าวกินอะไรกับป้าเตย ก็โอเคอยู่นะ ทุกคนก็ถือว่าโอเค เบลก็บอกพี่อดินตั้งแต่อยู่ที่โรงพยาบาลนะว่า ถ้าสมมุติว่าน้องติดกับหนู นะ ถ้าน้องได้มานอนโรงพยาบาลหนูก็ต้องได้ไปอยู่กับป้าเตยเหมือนกัน ไม่ร้องไห้ไม่พูดยากเบลก็บอกลูกอย่างนี้นะทุกคน คือเบลอ่ะก็โชคดีกว่าแบบหลายๆคนเลยนะ ที่แบบว่าแบบเบลมีพี่มีป้าอย่างเงี้ยคือ support เราอยู่ไม่ห่างเนาะทุกคน เวลาที่เป็นอะไรนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยพี่เบลก็จะเป็นคนแรกที่แบบว่ายื่นมือเข้ามาเสมอไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะคะ เราก็ไม่ได้ห่วงเลยว่าลูกอยู่กับพี่นะจะเป็นอะไรไหมก็เล่นอยู่บ้านเนี่ยทุกคนก็หายห่วงเนาะเบลก็ไม่ได้พะวงหน้าพะวงหลังอีหลีเวลาที่แบบว่าลูกอยู่กับพี่ เมื่อวานนี้กลับมาถึงบ้านเนาะเบลก็ไปที่บ้านพี่เตยใช่ไหมทุกคนก็ไปรับน้องอนาอยู่ที่บ้านเบลก็ซื้อพวกผลไม้กลับมาด้วยเนาะซื้อของเล่นมาให้น้องอนาด้วยนะรู้เลยว่าน้องอนาจะงอน เบลก็เลยไปซื้อตุ๊กตาบาร์บี้อันเล็กๆนะ20 บาท อยู่ร้าน 20 บาททุกคนมาให้เขาว่าเออเดี๋ยวเพราะว่าเบลวิดีโอคอลไปแบบว่าเขางอแงไม่อยากวางสาย เบลก็เลยว่าเออเอาเดี๋ยวถ้าคุณหมอมาถ้าพี่อดินได้ออกโรงพยาบาลเนี่ยแม่จะซื้อของเล่นไปให้นะ แล้วก็มีสตรอเบอรี่ด้วยเบลก็บอกน้องนาเบลไปที่โลตัสสตรอเบอรี่กล่องหนึ่งเล็กๆทุกคน109 บาทป๊าดอันน่า <laughs> บ่ต้องกินแล้วลูกเบลก็เลยซื้อแต่แอปเปิลกับสาลี่มาทุกคนป๊าดสตรอเบอรี่แพงแห้งก็เลยไม่ได้ซื้อมา ก็นั่นแหละไปรับลูกกลับมาใช่ไหมพอกลับมาที่บ้านเบลก็มาล้างพวกอุปกรณ์ที่ว่าล้างถ้วยล้างจานที่ว่าเบลเอามาวางไว้ยังไม่ได้เก็บนะทุกคนตู้เตอร์ลูกชิ้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็เก็บให้มันเรียบร้อยแต่ลูกชิ้นอ่ะเบลเก็บตั้งแต่เบลกลับมาอาบน้ำแล้วทุกคนเพราะน้ำแข็งมันก็ละลายไปหมดแล้วกว่าเราจะกลับมาก็บ่าย มันก็เลยเสียไปเบิดเลยเบลก็เลยเอาไปทิ้งแล้วนะคะ เอาไปให้ น้องหมาจรจัดที่อยู่ข้างทางเนี่ยเอาไปแล้วทุกคน แล้วก็พวกอุปกรณ์เงี้ยเบลก็ล้างทำความสะอาด กวาดบงกวาดบ้าน พี่เตยก็มารดน้ำต้นไม้ให้ตอนเช้าเนาะทุกคน ก็ต้องขอบคุณพี่เตยแล้วก็ป้ามาก ๆที่แบบว่าดูแล น้องอนาเป็นอย่างดีเนาะ support เบลทุกทางนะคะทุกคนค่ะเป็นยังบุญจะของอีดีอยู่ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตกน้ำบ่ไหลตกไฟบ่ไหม้อีหลีนะคะ ไปอยู่ไสก็มีแต่คน support เฮาเสมอก็ต้องขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆ คนนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจแล้วก็คอยติดตามเบลอยู่เสมอขอบคุณมากๆ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ทั้งหน้าไมค์หลังไมค์เบลยังไม่ได้ตอบใครในไลน์ก็อย่าเพิ่งน้อยใจเด้อทุกคนเด้อเพราะว่าเบลเอา iPad ไว้ให้น้องอนาอยู่ที่บ้านเบลไม่ได้เอาไปด้วย เพราะเวลาที่ไลน์เสื่องของอะไรเงี้ยมันจะอยู่ใน iPad โทรศัพท์เครื่องที่อยู่กับเบลอ่ะมันไม่มีไลน์นะทุกคนมันมีเฉพาะไลน์ที่ว่ามันไม่ได้เปิดเป็นร้านค้า เพราะว่าไลน์อันเนี้ยเบลใช้โทรศัพท์เครื่องนี้ถ่ายคลิปใช่ไหมทั้งจิตตอบลูกค้ามันหลายอันเนาะโทรศัพท์มันก็ร้อนทุกคนเบลก็เลยแยกกันเอาไปใส่ใน iPad แล้วเบลก็ต้องเอาน้อง iPad ไปให้น้องอนาดูการ์ตูนด้วยก็เลยบ่ได้เอาไปนำก็เลยยังไม่ได้คุยกับใครนะคะ กลับมาบ้านก็มารดน้ำต้นไม้กวาดบงกวาดบ้าน เก็บของอะไรให้มันเข้าที่เข้าทางเนาะทุกคนปัดที่นงที่นอนออกให้ลูก พาเด็กๆไปอาบน้ำนะคะ อาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันอย่างดี เมื่อคืนนี้เบลก็ต้มซุปนะคะ เป็น เบลซื้อเกี๊ยวมาทุกคนมีเกี๊ยวที่ว่าเป็นไส้เกี๊ยวนั่นแหละ แล้วก็ห่อเกี๊ยวแล้วคราวนี้เบลก็ต้มน้ำซุปใส่ข้าวโพดแล้วก็จะมีมันฝรั่งด้วยนะคะใส่เห็ดพอบนะคะแล้วก็จะมีเกี๊ยวด้วยต้มให้มันสุกๆ แล้วก็ใส่รสดีสักนิดนึงอ่ะทุกคนใส่เกี๊ยวเข้าไปก็เป็นซุปเกี๊ยวใส่ผักใส่อะไรด้วยนะมันก็สิแซ่บไปอีกแบบเด็กๆก็กินนั้นเขาก็กินข้าวได้เยอะนะทุกคนอันนาก็กินเกี๊ยวไป3ตัวพี่นึงก็กินไป3ตัวกินมันฝรั่งเบิดไปตั้งหลายข้าวโพดเห็ดก็คือเบิดอร่อยอร่อยกันไป กินข้าวกินยา แต่เมื่อคืนนี้พี่อดินก็นอนไม่ค่อยหลับสักเท่าไหร่เพราะว่าต้องตื่นมากินยา ยาลดไข้นี่ทุกๆ6ชั่วโมงเนาะเขาบอกนะทุกคนทุกๆ6ชั่วโมงเบลก็ให้ลูกกินยาแล้วก็ได้เช็ดตัวอยู่นิดนึงนะคะก็นอนตื่นเช้าขึ้นมาก็โอเคขึ้นแล้วนี่ก็เป็นภาพที่เบลเก็บไว้ <laughs> ตอนที่ว่าเบลไปมารับน้องอนากลับบ้านนะคะทุกคนค่ะอันนี้เบลมากินข้าวอยู่ที่บ้านพี่เตยนะพี่เตยต้มส้มปลานิลนะคะก็เลยเอิ้นกันมากินข้าวแลงเนาะเบลก็เลยมากินข้าวกับพี่แล้วเบลก็มาเอาเสื้อผ้าน้องอนาที่ว่าเบลเก็บมาให้น้องอนาด้วยใส่ถุงหูหิ้ว พี่เตยเอาถุงหูหิ้วมาแล้วก็มาวางไว้ตอนแรกว่าจะให้เบลถือไปน้องอนาเห็นถุงเสื้อผ้าตัวเองหยิบถุงเสื้อผ้าตัวเองแล้วก็เดินขึ้นรถไปเลย
นะหอผ้าหอไปไหนนั่น <laughs> ไม่นอนกับป้าเตยแล้วเหรอ นอนกับป้าเตยไหม นอนกับป้าเตยไหม ไม่ <laughs> หอผ้าจะเล่นจะเล่น <laughs> เออบอกเอาเลยวะ
หนูได้ถูก
เอาใหม่เอาใหม่สิ เอาอีกทีหนึ่ง ทีหนึ่งได้ไหม
ได้เลย
เอามีอะไรบ้าง
มีส้ม
อืม
นี่สตรอเบอรี่
อืม
นี่กีวี
อือหือ
นี่อันนี้คืออะไรนะ
แอปเปิลโอ้ไม่ใช่พีช
พีช
อืม
อันนี้พีช
อืม
อันนี้คืออะไรอะ
ลูกแพรเหรอ
ลูกแพร
ลูกแพร
อันนี้มะม่วง
อืม
นี่สับปะรด
อืม
นี่อันนี้คืออะไรไม่รู้อ่ะ
เอ้าก็เมลอนไงเมลอนเมลอนเมลอนเลย เมลอนเมลอนเมลอนเลย
น้องอนาก็มีความสุขมากทุกคนค่ะเบลกลับมาแล้วเบลก็ได้ของเล่นมาให้ด้วยเนาะได้ของเล่นมาให้ได้ตุ๊กตามาให้เขาก็ดีใจว่าแม่กลับมาบ้านเนาะตอนนอนยิ่งกอดเบลนอนหลับขนาดมือหลับๆอยู่ยังกำเสื้อเราไว้เลยทุกคนค่ะยานแม่นี้ป๋าเฮียง <laughs> อีหลาหน่อยสำหรับวันนี้เบลก็ขอลาทุกคนเพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เบลด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บายบายสวัสดีค่ะ